ตัวไหนดีเนี่ย โอ้ย ตัวไหนดีไปเลี้ยงนี่ ขาวดำนี่กะ เนี่ย นี่กะเหมาะ นี่กะงาม โอ้ นี่ตัวแม่ ตัวไหนดี ไปเลี้ยง เออ นี่ตัวผู้ตัวแม่นี่ นี่ก็ผู้นี่ นี่ก็งามเว้ย ยังมีผู้อุปการะเลย เดี๋ยว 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 โอ้ย เร็ว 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 ตัวไหนดีวะ ฮะ ตัวไหนดี เร็ว นี่ก็ตัวผู้ โอ้ย สีขาวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เออ นี่ตัวแม่ เร็ว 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 อันนี้ขี้คร้านตรงนี้ <laughs> ขี้เกียจนะ เร็ว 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 ตัวไหนดี อ่ะ เร็ว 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 โอ้ นี่ตัวแม่หมด นี่ตัวผู้ ครบรองเท้าหนึ่ง หิวน้ำก้านี่ เดี๋ยว เร็ว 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 เอา กินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อน เร็ว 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 เร็ว